ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหน่อยก็จะมาสอนในรายวิชาฟิสิกส์นะคะ ค่ะในส่วนของบทที่ สิบห้า แม่เหล็กและไฟฟ้านะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนเกี่ยวกับแรงแม่เหล็กกระทำต่อลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านนั่นเองนะคะ ที่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สมการที่ใช้ในการคำนวณนะคะ เราใช้สมการไหนในการคำนวณหาค่าแรงแม่เหล็กกระทำต่อลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ นักเรียนนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ ครูให้นักเรียนไปทำการบ้านมาหนึ่งข้อนะคะ ก็คือการบ้านเกี่ยวกับคำนวณหา แรงแม่เหล็กนะคะ หรือว่าขนาดของแรงแม่เหล็กนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยการบ้านกันนะคะ ในส่วนของคำถามนะคะ ในการทดลองวัตถุ วัดอัตราเร็วของอิเล็กตรอนที่ถูกยิงเข้าไปในทิศทางตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กดังรูปนะคะ พบว่าอิเล็กตรอนมีรัศมีการเคลื่อนที่ แปดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ สนามแม่เหล็กมีขนาด ศูนย์จุดสอง มิลลิเทสลานะคะ จงหานะคะกอไก่อัตราเร็วของอิเล็กตรอนนะคะ ที่ถูกยิงเข้าไปนะคะ ขอไข่ขนาดของแรงแม่เหล็กที่กระทำต่ออิเล็กตรอนนะคะซึ่งโจทย์นะคะกำหนดให้อิเล็กตรอนมีมวล เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสามสิบเอ็ดนะคะ กิโลกรัม แล้วก็ Q ประจุนะคะ ประจุของอิเล็กตรอน หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์นะคะอ่ะจากรูปภาพนะคะนักเรียน เป็นลักษณะการเคลื่อนที่เหมือนกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะคะ ซึ่งนะคะ อิเล็กตรอนวิ่งเข้าไปนะคะ วิ่งเข้าไปในสนามแม่เหล็กนะคะ โดยจะมีรัศมีเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกัน ในส่วนของ จากโจทย์นะคะกำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ ซึ่งจากโจทย์นะคะกำหนดรัศมีมาให้ก็คือ แปดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แปดจุดห้า เซนติเมตร ให้นักเรียนเปลี่ยนหน่วยตรงเซนติด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น แปดจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสอง เมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็ประจุของอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ค่ะ ส่วน B นะคะ B ก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตรนะคะ อ่า B นะคะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเทสลานะคะ เราก็เปลี่ยนมิลลินะคะ ให้เป็น สิบ กำลังลบสามนั่นเองนะคะ ส่วนมวลค่ะ มวล มวลของอิเล็กตรอนก็คือ เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสามสิบเอ็ด กิโลกรัม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกอไก่นะคะ อัตราเร็วของอิเล็กตรอนที่ถูกยิงเข้าไป อัตราเร็วนะคะ นักเรียน สมการที่ใช้หาอัตราเร็วนะคะ หาได้จากนะคะ จากสมการของ R นะคะ ก็คือ เอ็ม วี ส่วน คิว บี นะคะ และนะคะ เมื่อเราย้ายข้างเราจะได้ V เท่ากับ อาร์ คิว บี ส่วน M นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่านะคะ อ่ะ เนื่องจากว่า คิว บี มันหารนะคะ ให้นักเรียนย้ายขึ้นมาคูณนะคะ ส่วน M ที่คูณก็ย้ายลงมาหารนั่นเองนะคะ เราก็จะได้สมการใหม่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นอัตราเร็วหาได้จาก V เท่ากับ อาร์ คิว บี ส่วน M นะคะ อ่ะ นักเรียนแทนค่าลงไปนะคะ ซึ่งนะคะ จะได้ว่านะคะ R ของเรานะคะ R ของเราก็คือตัวนี้ค่ะ แปดจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสองเมตรนะคะ นักเรียนก็แทนลงไปนะคะ ส่วน Q ประจุก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์นะคะ B สนามแม่เหล็กก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณ สิบ กำลังลบสาม เทสลานะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นนักเรียนหารด้วยมวลนะคะ มวลก็คือ เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบ กำลังลบสามสิบเอ็ด กิโลกรัมนะคะ พอคำนวณออกมาเสร็จนักเรียนจะได้คำตอบดังนี้นะคะ อ่ะ V เท่ากับ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังหก เมตรต่อวินาที ไม่ทราบว่านักเรียนได้คำตอบตรงกันหรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อขอไข่กันนะคะ ขนาดของแรงแม่เหล็กที่กระทำต่ออิเล็กตรอนนะคะ อันนี้เขาถามหาแรงก็คือถามหา F นะคะ เราจะหา F ได้จากสมการนะคะ F เท่ากับ คิว วี บี นะคะ V เราหามาเรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียนนะคะ ในส่วนของสมการนี้นะคะ ซึ่ง Q ก็รู้แล้วนะคะ V เราก็หาแล้วก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ B ก็คือสนามแม่เหล็กนะคะ นักเรียนแทนค่าได้เลยค่ะ ก็จะได้ F เท่ากับนะคะ Q หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ คูณด้วย V V คำนวณหามาเรียบร้อยแล้วก็คือ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังหก เมตรต่อวินาทีนะคะ ส่วน B สนามแม่เหล็กก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณ สิบ กำลังลบสาม เทสลานะคะ หลังจากที่นักเรียนจับคูณกันเสร็จนะคะ นักเรียนจะได้คำตอบออกมาก็คือ เก้าจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเจ็ด นิวตันนะคะ อ่า ในส่วนข้อขอไข่นะคะ ไม่ทราบว่านักเรียนตอบถูกหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือ เก้าจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเจ็ด นิวตันนั่นเองค่ะ อ่า ในส่วนของตาราง อ่า ที่เป็นการบ้านนะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะทำถูกกันทุกคนนะคะ อ่า ในส่วนของคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาลุยกันต่อนะคะ ในเรื่องของ แรงแม่เหล็กกระทำต่อลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านนั่นเองนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะครูก็จะมาพูดถึงกระแสไฟฟ้าในลวดตัวนำนะคะ นักเรียนซึ่ง เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วรอยเลื่อนก็คือ วี ดี นะคะ วี ดี คือตัวนี้ก็คือ ความเร็วของอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ใน ลวดตัวนำนะคะ เมื่อลวดตัวนำนะคะ วางตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กจะเกิดแรงแม่เหล็กกระทำต่ออิเล็กตรอนอิสระประจุ E นะคะ เพราะฉะนั้นจึงได้สมการตัวนี้ขึ้นมานะคะ E ก็คือ อิเล็กตรอนอิสระนั่นเองนะคะ ส่วน V ก็คืออัตราเร็วนะคะ ที่วิ่งอยู่ในลวดตัวนำนะคะ ส่วน B B ก็คือสนามแม่เหล็กค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ F นะคะ เอฟ อี ของเราก็คือแรงแม่เหล็กกระทำต่ออิเล็กตรอนอิสระนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าอิเล็กตรอนที่เกิดการเคลื่อนที่นะคะ อิเล็กตรอนอิสระเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ก็จะมีจำนวนนะคะจำนวน n นะคะ ก็คือจำนวนอนุภาคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะคูณด้วยจำนวน n เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือจำนวนอิเล็กตรอนที่มันเกิดการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนในส่วนของ เอ็น อี ตัวนี้ค่ะ เอ็น อี ตัวนี้มันคืออะไรนะคะ เอ็น อี ตัวนี้เราสามารถยุบสมการได้นะคะ เอ็น อี เกิดจากประจุค่ะนักเรียน เมื่อเราเอาจำนวนอนุภาคของอิเล็กตรอนคูณกับอิเล็กตรอนหนึ่งตัวนะคะ เราก็จะได้จำนวนประจุออกมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะยุบตัว Q ตัวนี้ค่ะ ให้เป็นนะคะ เอฟ อี เท่ากับ คิว วี บี นะคะ อ่า เราก็จะได้สมการตัวนี้ออกมานะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ถ้านะคะ ถ้าประจุไฟฟ้า Q นะคะ เคลื่อนที่ผ่านภาคตัดขวางของลวดตัวนำในเวลาเดลต้า T นะคะ เป็นระยะทางเท่ากับความยาวลวดตัวนำนะคะ หมายความว่านะคะ ในการเคลื่อนที่นะคะ ลวดตัวนำของเราสมมุตินะคะ อันนี้คือเส้นลวดตัวนำนะคะ อ่ะ เส้นลวดตัวนำก็จะมีความยาว L ใช่ไหมคะ ทีนี้ภายในก็จะมีประจุเคลื่อนที่อยู่นะคะ ซึ่งในขณะที่เคลื่อนที่เกิดความเร็วขึ้นนะคะ ก็จะมีเวลาเกิดขึ้นด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้จากนิยามของกระแสไฟฟ้านะคะ นักเรียน เราก็จะได้สมการนะคะ Q เท่ากับ I delta T ขึ้นมานะคะ อันนี้คือสมการที่ใช้คำนวณหาค่าของกระแสไฟฟ้านะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะนักเรียน เมื่อความยาวของลวดตัวนำนะคะ ซึ่งประจุเคลื่อนที่นะคะ ก็จะมีความเร็วเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เราสามารถหาความเร็วได้จากอ่ะตัวนี้เลยค่ะนักเรียน วี ดี เท่ากับนะคะ L ก็คือความยาวของลวดตัวนำส่วนด้วย delta T delta T ก็คือเวลานั่นเองนะคะ อ่ะ เราได้ตัวแปรสองตัวแปรนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนนำมาแทนค่าในสมการนี้ค่ะ เอฟ อี เท่ากับ คิว วี บี นะคะ สมการนี้คือสมการที่เราเรียนก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ให้นักเรียนนำตัวแปร Q กับ วี ดี ค่ะ มาแทนลงในสมการหลักก็คือ เอฟ อี นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะนักเรียน ซึ่งเราจะได้นะคะ Q Q ของเราก็คือตัวนี้เลยค่ะนักเรียน นี่ก็คือค่าของ Q นะคะ Q ก็คือ I delta T นะคะ ส่วน L ส่วนด้วย delta T นะคะ ก็คือ วี ดี วี ดี ของเราก็คือตัวนี้ค่ะ วี ดี ก็คือตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็คูณด้วย B นะคะ B ยังคงเดิมนะคะ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะในสมการ นักเรียนสามารถตัดสมการออกได้นะคะ ก็คือ delta T ตัดกับ delta T นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้สมการใหม่ ก็คือ F เท่ากับ ไอ แอล บี นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือแรงนะคะ แรงที่เกิดจากเส้นลวดนะคะ ก็คือประจุที่วิ่งอยู่ในเส้นลวดนั่นเองนะคะ เราสามารถคำนวณได้จาก F เท่ากับ ไอ แอล บี นะคะ กรณีที่มีมุมเกิดขึ้นล่ะ กรณีที่มีมุมเกิดขึ้นนะคะ นักเรียนใช้สมการนี้หาได้เลยค่ะ F เท่ากับ ไอ แอล บี sin theta นั่นเองนะคะ ตัวนี้นักเรียนสามารถคำนวณได้เลยนะคะ อ่ะ ความหมายของแต่ละตัวแปรนะคะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ F ก็คือขนาดของแรงแม่เหล็กนะคะ กระทำต่อลวดตัวนำมีหน่วยเป็นนิวตันอ่ะคุ้นๆนะคะ I ก็คือกระแสค่ะ กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ค่ะนักเรียน L ก็คือความยาวของลวดตัวนำนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรนะคะ B ก็คือขนาดของสนามแม่เหล็กมีหน่วยเป็นเทสลานะคะ โอเคค่ะนักเรียน นักเรียนคงจะจำได้แล้วนะคะ F I L B นะคะ อันนี้คือตัวแปรที่ใช้คำนวณหาแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อลวดตัวนำนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ นักเรียน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันนะคะ ลวดตัวนำเส้นหนึ่งมีความยาว โอเคค่ะ นักเรียนให้มาเรียบร้อยนะคะ ความยาวคือ ยี่สิบ เซน อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยนะคะ นักเรียน ยี่สิบ เซนนะคะ ก็เปลี่ยนให้มันเป็น ยี่สิบ เซนก็คือคูณสิบกำลังลบสองนั่นเองนะคะ วางในแนวแกน x อยู่ในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ สนามแม่เหล็กให้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ สนามแม่เหล็ก B นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ เทสลานะคะ ถ้าเส้นลวดนี้มีกระแสไฟฟ้าผ่าน ศูนย์จุดห้า แอมป์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ก็คือตัวอะไรคะ ตัว I นะคะ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะคะ ในทิศทางลบ x ดังรูปขนาดของแรงที่กระทำต่อลวดตัวนำเป็นเท่าใด ก็คือถามหา F นั่นเองนะคะ วิธีทำนะคะ อ่ะนี่ค่ะนักเรียน กระแสวิ่งไปในทางลบ x ลบ x อยู่ฝั่งนี้นะคะ ลบ x อยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็คือบวก x นะคะ อ่ะนี่คือเส้นลวดสีแดงๆก็คือเส้นลวดนะคะ ส่วน B เส้นทึบสีดำตัวนี้ค่ะ คือทิศทางของ B ก็คือสนามแม่เหล็กนะคะ อ่ะเส้นลวดอยู่ฝั่งนี้กระแสไฟฟ้าวิ่งมาทางนี้นะคะ อ่ะทีนี้เขาถามหาแรงนะคะ จากสมการค่ะ F เท่ากับ ไอ แอล บี นะคะ นักเรียนแทนค่าได้เลยนะคะ โจทย์นี้ I ของเราก็คือ ศูนย์จุดห้า แอมป์ค่ะ ส่วน L นะคะ ยี่สิบ เซน อันนี้ครูบอกแล้วว่าให้นักเรียนเปลี่ยนหน่วย ยี่สิบ เซนนะคะ ก็คือ ยี่สิบคูณสิบกำลังลบสองนะคะ ส่วน B เทสลาก็คือ ศูนย์จุดสี่ เทสลานะคะ อ่ะ หลังจากที่คูณกันเสร็จแล้ว เราจะได้คำตอบเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นิวตันนั่นเองนะคะ อ่ะ ในส่วนของตัวอย่างที่หนึ่งนี้นักเรียนคงจะเข้าใจ เดี๋ยวเรามาลุยตัวอย่างที่สองกันต่อเลยนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ลวดตัวนำยาว สิบห้า เซน อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยนะคะ วางตัวในแนวแกน x โดยจุดกึ่งกลางอยู่ที่จุดกำเนิดนะคะ ถ้ามีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ B ในระนาบ x y นะคะ โดย B ทำมุม สามสิบ องศากับแกน x มีกระแสไฟฟ้า ห้า แอมป์ผ่านลวดตัวนำในทิศบวก x นะคะ จงหาขนาดของแรง อ่ะ ซึ่งเขากำหนดสนามแม่เหล็กมาให้ หนึ่ง เทสลานะคะ จากโจทย์นี้นักเรียนได้อะไรบ้างคะ ลวดตัวนำยาว L โอเคค่ะ ยาวไปเลยค่ะ L ทำมุม อ่ะ ทำมุมมาให้เรียบร้อยค่ะ ทำมุมก็คือเซตา กระแสไฟฟ้าค่ะ กระแสก็คือตัว I อ่ะ แล้วก็กำหนดสนามแม่เหล็กมาให้ สนามแม่เหล็กก็คือตัว B อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันนะคะ รูปภาพจากรูปเลยนะคะ นักเรียนกระแสวิ่งมาทำมุม สามสิบ องศานะคะ โดยสนาม อ่า สนามแม่เหล็กนะคะ ผ่านสนามแม่เหล็กดังรูปนี้นะคะ อ่ะ วิธีทำนะคะ จากสมการเลยค่ะนักเรียน ไอ แอล บี sin theta นะคะ F เท่ากับ ไอ แอล บี sin theta นักเรียนแทนค่าลงไปได้เลยนะคะ I ของเราก็คือเท่าไหร่คะ I คือ ห้า แอมป์นักเรียนแทนลงไปเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ศูนย์จุดห้า แอมป์ L คือ อ่ะ สิบห้า เซน ก็คือเซนติก็คือคูณสิบกำลังลบสองใช่ไหมคะ นักเรียนเลื่อนทศนิยมไปสองตำแหน่งได้นะคะ สิบห้า เซนก็จะกลายเป็น อ่ะ เลื่อนไปสองตำแหน่งนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรนะคะ คูณด้วย B B คือ หนึ่ง เทสลา นักเรียนก็คือคูณหนึ่งนะคะ หนึ่ง เทสลา ไซน์สามสิบ องศาค่ะ นักเรียน ไซน์สามสิบ องศามีค่าเท่าไหร่คะ ค่าไซน์สามสิบ องศามีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ อ่ะ เศษหนึ่งส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดอะไรคะ ศูนย์จุดห้า นะคะ ศูนย์จุดห้า อ่ะทีนี้นักเรียนจับคูณกันทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเปลี่ยนหน่วยเรียบร้อยแล้วคูณกันเสร็จนักเรียนจะได้คำตอบเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นิวตันนั่นเองนะคะ อ่ะ ได้คำตอบเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวอย่างที่สอง ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและสามารถตีโจทย์สมการและแทนค่าสมการได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ ก็คืออิเล็กตรอนตัวหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะคะ ขนาดสองคูณสิบกำลังหกเมตรต่อวินาทีนะคะ เข้าไปในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ ขนาดห้าคูณสิบกำลังลบสามเทสลานะคะ ในทิศทางทำมุมสามสิบองศากับสนามแม่เหล็กนะคะอ่ะ เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าให้เราหาขนาดของแรงที่อิเล็กตรอนนะคะ ที่กระทำต่ออิเล็กตรอนนะคะ โดยจากโจทย์นะคะ นักเรียนดูตัวนี้ค่ะ เขาให้ความเร็วมาเรียบร้อยแล้วก็คือสองคูณสิบกำลังหกนะคะ และก็ให้สนามแม่เหล็กมาห้าคูณสิบกำลังลบสามเทสลานะคะ แล้วก็มีมุมมาให้นะคะ มุมก็คือสามสิบองศานะคะ โจทย์มี V นะคะ มี B นะคะ ซึ่งประจุนะคะ ประจุก็คืออิเล็กตรอน ตัว Q นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ สมการที่ใช้ก็คือ F เท่ากับ คิว วี บี sin theta นะคะ ซึ่งนักเรียนก็แปลงมาเลยค่ะว่าโจทย์ให้อะไรมานะคะ จากโจทย์กำหนด Q มาให้นะคะ Q ก็คือ หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์อันนี้นักเรียนควรจะทราบดีอยู่แล้วว่าประจุของอิเล็กตรอนมีค่าเท่าไหร่นะคะ V ก็คือสองคูณสิบกำลังหกเมตรต่อวินาทีนะคะ B ก็คือห้าคูณสิบกำลังลบสามเทสลานะคะ และ Q ก็คืออ่ะ แล้วก็เซตาก็คือมุมสามสิบองศานั่นเองนะคะ เราก็แทนลงไปในสมการได้เลยนะคะ Q ก็คือ หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์ V นะคะ V ก็คือสองคูณสิบกำลังหกนะคะ เมตรต่อวินาที และก็ B B คือ ห้าจุดศูนย์คูณสิบกำลังลบสาม เทสลานะคะ ไซน์ค่ะ ไซน์สามสิบองศา เปลี่ยนไซน์สามสิบเป็นไซน์สามสิบคือเศษหนึ่งส่วนส่วนสองนะคะ หรือมีค่าเท่ากับนะคะ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนก็จับคูณกันนะคะ พอคูณกันเสร็จเราจะได้คำตอบเท่ากับ แปดจุดศูนย์คูณสิบกำลังลบสิบหก นิวตันนั่นเองค่ะ อ่ะ ในส่วนของแบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ ก็คงจะเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แรงแม่เหล็กที่กระทำต่ออิเล็กตรอนเท่ากับ แปดจุดศูนย์คูณสิบกำลังลบสิบหก นิวตันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบแบบฝึกหัดข้อถัดไปกันนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะนักเรียนอ่ะในส่วนของข้อนี้จะเกี่ยวกับนะคะ ลวดตัวนำแล้วนะคะที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านนะคะ จากโจทย์บอกว่าลวด พี คิว นะคะ พี คิว นักเรียนเห็นไหมคะอันนี้คือ P ตัว Q นะคะแล้วก็ตัว P นะคะ มวลนะคะยี่สิบกรัมนะคะมวลของเส้นลวดยี่สิบกรัมวางบนรางตัวนำคู่ขนานในระนาบระดับที่ต่อกับวงจรไฟฟ้านะคะ อยู่ในสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอนะคะที่มีขนาดอ่ะ ขนาด ศูนย์จุดสอง เทสลานะคะก็คือ B นะคะ B คือ ศูนย์จุดสอง เทสลาถ้ามีกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำ A นะคะ A ก็คือ สี่ แอมป์นะคะลวดนี้มีความเร่งเท่าใดนะคะเขาถามหา A นะคะนักเรียน อ่ะตัวนี้ค่ะลวดตัวนำ สี่ แอมแปร์ก็คืออะไรคะกระแสไฟฟ้านะคะตัว I ตัว I นะคะ อ่ะแอมแปร์ตัวนี้คือหน่วยของมันนะคะ สี่ แอมป์นะคะลวดนี้มีความเร่งเท่าไหร่ตัว A เล็กค่ะนักเรียนความเร่งก็คือตัว A เล็กนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นขนาดของแรงก็คือ F เท่ากับ ไอ แอล บี sin เซตานะคะ นักเรียนจากโจทย์ให้อะไรนะคะจากโจทย์ให้อะไรบ้างนะคะ จากโจทย์ I ก็คือ สี่ แอมป์ กำหนด สี่ แอมป์ L ความยาวของลวดนะคะความยาวก็คือเท่าไหร่คะ ห้าเซนติเมตรในรูปภาพนักเรียนเห็นไหมคะห้าเซนก็คือห้าคูณสิบกำลังลบสองเมตรนะคะ B B ก็คือ ศูนย์จุดสอง เทสลานะคะแล้วก็เซตานะคะ ซึ่งสังเกตไหมคะว่าลวด นะคะที่วางอยู่ในสนามแม่เหล็กซึ่งแม่เหล็กสนามแม่เหล็กกระทำตั้งฉากนะคะตั้งฉากก็หมายความว่ามุมเท่ากับเก้าสิบองศานั่นเองนะคะอ่านักเรียนแทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้นะคะ F เท่ากับนะคะ I คือ สี่ แอมป์ แล้วก็ L คือห้าคูณสิบกำลังลบสองนะคะและก็ B B ก็คือ ศูนย์จุดสอง เทสลาแล้วก็ sin เก้าสิบองศา sin เก้าสิบองศามีค่าเท่าไหร่คะ sin เก้าสิบองศามีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนจับคูณกันทั้งหมดเลยนะคะเราก็จะได้คำตอบ F เท่ากับ สี่คูณสิบกำลังลบสองนิวตันนั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปนะคะโจทย์ต้องการถามหาความเร่งเท่าไหร่นะคะความเร่งเราหาได้จาก กฎ ของนิวตันนะคะก็คือกฎข้อที่สองนั่นเองนะคะจาก F เท่ากับ เอ็ม เอ นะคะตัวนี้ค่ะนักเรียน F เท่ากับ เอ็ม เอ คือสมการของ กฎข้อที่สองของนิวตันเราจะหา A นะคะ อ่ะ นักเรียนก็แทนค่าลงไปนะคะ F ของเราหามาเรียบร้อย F ของเราก็คือตัวนี้นะคะ เราหามาแล้วนักเรียนแทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้สี่คูณสิบกำลังลบสองนิวตันเท่ากับนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ มวลของเราค่ะนักเรียนมวลของเรามันคือยี่สิบกรัมนะคะ ยี่สิบกรัมมีค่าเท่าไหร่ มีค่ากี่กิโลกรัมนะคะ ก็ยี่สิบคูณสิบกำลังลบสาม กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ คูณด้วย A ความเร่งค่ะ ยี่สิบคูณสิบกำลังลบสามตัวนี้คูณอยู่ให้นักเรียนย้ายไปหาร ย้ายตัวนี้ลงมาหารนะคะ ย้ายมาหาร ก็จะได้คำตอบ A ความเร่งเท่ากับสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของความเร่งก็คือสองเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเองค่ะ อ่ะ ในส่วนของโจทย์แบบฝึกหัดข้อที่สองนะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ หรือในส่วนไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงเปิดเทอม เดี๋ยวครูจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันวันนี้ครูก็ขอจบนะคะ ในส่วนของ แรงแม่เหล็กกระทำต่อลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูก็สวัสดีค่ะ